สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูโออีกเช่นเคยนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ยังอยู่ในเนื้อหาเดิมของอาทิตย์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือเรื่องของการแยกข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองฝึกอ่านคำพื้นฐาน แล้วก็เขียนลงไปตามในสมุดคำพื้นฐานด้วยนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ต้นยาร่วง ตรวจตรา ตระ ตริตรอง ตรีกูฏ ตลก ตวาด ตะกละ ตะขิดตะขวางใจ ตักบาตรเทโว ตำนาน ตำรวจ ติดลูกไม้พราว ติว เต้าหู้ ถนน ถุงพระหัตถ์ ถวาย ถึงแก่กรรม ถุงพระบาท เก่งมากเลยค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขออยากทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ สำหรับเนื้อหาของข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นค่ะ ข้อเท็จจริงนะคะ จะประกอบไปด้วยสามส่วนนี้นะคะ ก็คือจะต้องมีความสมเหตุสมผลค่ะ มีความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เป็นจริงตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ ส่วนข้อคิดเห็นเนี่ย ก็จะมีองค์ประกอบอยู่สี่ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือเป็นการเปรียบเทียบนะคะ เป็นการคาดคะเนคำตอบนั่นเองค่ะ เป็นการแสดงข้อความคิดเห็นนะคะ แล้วก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผู้อ่าน หรือผู้เขียนนั่นเองค่ะ ทีนี้เราลองมาวิเคราะห์ข้อเท็จจริงและก็ข้อคิดเห็นไปพร้อมๆกันก่อนที่จะทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆในวัยเรียนควรนอนวันละ แปดถึงสิบ ชั่วโมง เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะนักเรียน ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นข้อคิดเห็น เป็นข้อเท็จจริงนั่นเองค่ะ เราทุกคนต้องรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เยี่ยมมากค่ะ เป็นข้อเท็จจริงนั่นเอง เดือนนี้มีพาลมพายุและฝนตกหนัก ควรมีอุปกรณ์กันฝนเวลาออกจากบ้าน เป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เป็นข้อคิดเห็นนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ สิบสอง สิงหาทุกปีเป็นวันแม่แห่งชาติ เป็นข้อเท็จจริงค่ะ เราเรามาคว่ำภาชนะที่มีน้ำขังเพื่อป้องกันโรคไข้เลือดออก เป็นข้อเท็จจริงค่ะ สมชายชอบเรียนวิชาภาษาไทย เป็นความคิดเห็นค่ะ จังหวัดบึงกาฬตั้งอยู่ภาคอีสานของประเทศไทย เป็นข้อเท็จจริงเช่นเดียวกันค่ะ ครอบครัวมีฐานะร่ำรวย เป็นครอบครัวที่มีความสุข เป็นข้อคิดเห็นค่ะ โทรศัพท์มือถือ ไอโฟน เป็นโทรศัพท์ที่ดีที่สุด เป็นข้อคิดเห็นเช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สามารถที่จะทำกันได้ไหมเอ่ย สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนลองอ่านข้อความที่กำหนดให้ แล้วก็แยกข้อความให้ถูกต้องค่ะ ว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริง และก็ข้อไหนเป็นข้อคิดเห็นค่ะ มีทั้งหมด แปด ข้อในวันนี้นะคะ ที่ทำลงในสมุดวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก็ส่งให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ